คำถามจี๊ดคาใจในช่วงนี้นะคะ 1. หลานชายทำไมไม่อยู่ด้วยกับยายจ๋า 2. ปู่ไม่สบายนอนติดเตียงยังมีหน้าพาลูกหลานเที่ยว สวัสดี
เอาจริงนะชีวิตเด็กๆก็แค่มีกินเนาะ อิ่มแล้วก็เล่นเล่นแล้วก็นอนนะมีโอกาสเที่ยวก็สนุกสนาน ไม่ต้องคิดอะไร คิดถึงเราวัยเด็กนะของเล่นแบบนี้ก็ไม่มีเนาะ มันก็แตกต่างนะคะ ในบ้านเนาะความเหงาอีกมุมนึงก็คือทางพ่อปู่ไม่สบายนะคะ เสียงหัวเราะคอยให้ดุกันก็คือทางนี้ สำหรับในวันนี้เนาะ นี่คือทำให้รอยยิ้มทำให้เราต้องสู้ ทำให้เราต้อง ทำเพื่อเขานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพูดคุยกันอีกตามเคยนะคะ หลังบ้านเนาะจากคำถามแล้วก็ ความรู้สึกเนาะเข้าใจนะคะ มันเป็นการห่วงใยเนาะในมุมอีกมุมหนึ่งของคุณไม่เห็นด้วยว่า คนนอนป่วยอยู่ในบ้านคุณยังไปมีความสุขหลั่นล้ากับลูกหลานได้เหรอ คำนี้ยายจ๋าขอย้อนในความรู้สึกตัวยายจ๋าก็ถามสามีเช่นกันว่าที่รัก มันจะดีไหมที่เราจะพาเด็กๆไปเที่ยว เพราะว่าปู่นอนอยู่บ้านสามีเป็นคนพูดออกมาเนาะวิดีโอแรกยายจ๋าทำแล้วนะคะ สามีเป็นคนพูดออกมาว่าชีวิตมันต้องเดินหน้า และอาการของปู่ก็เป็นของคนแก่เป็นโรคของคนแก่ ที่เราไม่รู้หรอกว่า เขาจะอยู่กับเราได้นานขนาดไหนแต่เราก็ทำเต็มที่และ plan นี้มัน plan มาก่อนแล้วตั้งแต่ปู่อยู่ในโรงพยาบาลไม่คิดว่าแกจะได้กลับมานะคะและหนึ่งเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะถอยกลับมาอาการเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเนาะมันก็เลยมีคำถามนะคะมันก็ไม่ผิดเนาะขอบคุณที่ถามเข้ามายายจ๋าก็ได้มีเรื่องราวและมาพูดความรู้สึกคำถามเหล่านี้โอเคนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันก็จี๊ดเจ็บลึกในหัวใจ แล้วก็มาต่อเรื่องหลานเลยนะคะหลานชายเนาะ เหตุผล ทำไมหลานชายไม่ได้อยู่ด้วยกับยายจ๋าเห็นแต่น้องยาดานะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่ง 2-3 วันที่อยู่ด้วยเนาะทั้งดูแลปู่ทั้งดูแลหลานช่วงนี้ยายจ๋าก็แทบจะไม่ได้นอนเหมือนกันถึงแม้ไม่ได้ทำงานมา3วันก็ตาม เพราะว่า1เรามีคนป่วยอยู่ในบ้านนะคะ2เรามีเด็กๆด้วยเนาะเราก็จะมีความเศร้าในการห่วงปู่แต่ว่าก็มีรอยยิ้มที่มีเด็กๆหัวเราะนะคะหยอกล้อทะเลาะกันให้เราเห็น ถามในหัวอกของยายจ๋าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้หรอกพี่น้องคะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้หรอกที่ลูกหลานต้องมาแยกกัน เนาะแต่ชีวิตเนาะเขาเป็นคนเลือกก็คือลูกสาวกับลูกเขย ไม่ได้พูดหรือว่ายายจ๋าไม่อยากพูดคำว่ามันผิดหรือถูกเพราะคนเราถ้าหมดรักหรือหมด วาสนาต่อกันเนาะมันก็เลิกลากันได้ ตัวยายจ๋าเองเคยดื้อดึงเคยลากลูกเพื่อที่จะให้อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งฝ่ายดองนะคะฝ่ายทาง <coughs> โอ้ยขออภัยแม่ย่าเนาะเพราะสงสารลูกสงสารหลานสองคนนะคะสำหรับเด็กโตเหมือนลูกสาวยายจ๋าหรือว่าลูกเขยเนี่ย เราไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะเขาโตแล้วเขาไม่ได้น่าสงสารแต่สิ่งที่เราลากและดึงเข้าหากันเพื่อหลานทั้งสองคนแต่การที่เราทำ แล้วมันทรมานทั้งสองฝ่าย นะคะมันไม่ได้ดีขึ้นมันไม่ได้คิดที่จะปรับตัวกันง่ายๆเพราะมันหมดรักซึ่งกันและกันแล้วถูกไหม เนาะมันก็กลายเป็นเหมือนจับลูกขังไว้ในนรก ลูกสาวเดินมาขอยายจ๋าว่าขอเลิกกับสามีตอนนั้นยายจ๋านี่ร้องไห้ยายจ๋าทำเสียงโหดดุไล่ให้กลับไปอยู่ด้วยกันนะคะแล้วยายจ๋าก็บอกดองเหมือนกันว่าห้ามโดยเด็ดขาดห้ามรับห้ามให้เขาแยกกันให้เขาอยู่กันจนถึงที่สุดของที่สุดนะถ้าไม่ฆ่ากันอย่าตีกันอย่าแกล้งกันเท่านั้นพอนะคะในตอนนั้นเนาะ ในความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยลูกทุกครั้งถามว่าปวดใจไหมมันปวดสุดๆยิ่งมีหลานน้อยเนาะ หลานน้อยที่ยังเล็กนะคะปวินเขายังเล็กเนาะยาดานี่เขาก็ นี่จะเข้า2 ปีแล้วใช่ไหม ปวินตอนนั้นก็ยังไม่ขวบ มันเป็นความเจ็บปวดย้อยลึกอยู่ในหัวใจที่เราทำอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะสิ่งที่ลูกๆทำนะพ่อแม่ตักเตือนทั้งสองฝ่าย แต่ สิ่งที่ถูกที่พ่อแม่ตักเตือนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในความคิดของเด็กๆนะคะชีวิตของเขาพอเขาเลือกแล้วเขาจะยืน เขาก็จะสนุกเฮฮาไปตามของเขานะคะคำนี้ยายจ๋าถึงพูดว่าโอเค ถ้าหมดรักซึ่งกันและกันก็อย่าอยู่ให้กันแบบทรมานแต่ ทุกคนต้องเข้มแข็งต้องช่วยกันนะคะแรกๆเนาะเรื่องหลานเนี่ยเราก็ตกลงกันทั้งสองฝ่ายช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูย้ายไปย้ายมานะคะย่าเขาก็โอเคลงตัวกันแล้วก็ไม่ได้ทำงานก็ดูแลหลานเล็ก1ตัวยายจ๋าก็ทำงานนะคะ2ลูกสาวก็เพิ่งเริ่มต้นถอยมาทำงานเช่นกัน นะคะมันก็เลยเป็นเรื่องที่เจ็บปวด กับคำถาม เธอไม่มีปัญญาเลี้ยงหลานเหรอทำไมต้องเอาหลานไปให้คนอื่นเลี้ยงนะ <laughs> เนาะเขาเป็นพ่อพี่น้องขาแล้วเขาเป็นแม่เขาตกลงกันเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ นะ เราเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่3นะคำว่ายายเนี่ย ถ้าลูกฟังเราตั้งแต่แรกสิ่งนี้จะไม่เกิด นะคะแต่หลายๆคำถ้าเราพูดย้ำกลับไปมันก็เป็นเรื่องราวที่รื้อฟื้นให้เจ็บปวดเนาะรื้อฟื้นให้เจ็บปวดทั้งลูกและก็ทั้งเรานะคะเพราะเขาก็ไม่ฟังเราอยู่ดีเนาะแต่ทีนี้เรามาย้อนมองว่าอยู่กับหลานใน3วันบอกเลยว่า เห็นเด็กๆเขาอยู่ร่วมกันน่ะเราก็ยังนึกแป๊บในหัวใจ ในความรู้สึกว่าเนาะชีวิต เล็กๆเนี่ยเขาจะต้องเติบโตไปข้างหน้า ในเมื่อชีวิตมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วยายจ๋าจะพูดกับลูกเขยเสมอนะก็ยังเรียกว่าลูกชายลูกชายแล้วกันนะเสมอนะว่า เธอเลิกลากันนะใช่แต่หลานน่ะเลิกลากันไม่ได้คำว่าลูกเธอทิ้งกันไม่ได้เพราะลูกเพราะ สิ่งนี้เราก็ต้องเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กๆโตกันแล้วแยกกันแล้วก็อย่ามาทะเลาะกันให้แม่เห็น นะคะพยายามสังเกต ยังไงอะไรนะโยนเอาความอบอุ่นของตัวเองทั้งพ่อและแม่ไปลงที่เด็กนะคะสองคนเนาะ ให้ถือว่าเป็นเพื่อนกันคำว่าพ่อแม่คือของลูกนะคะเราก็เป็นเพื่อนกันที่ช่วยกันเพราะต้อง พยุงดูแลเขาไปจนโตนะคะสำหรับเด็กสองคนเนาะแต่ยาดาโอเคแล้วนะคะยาดาพอช่วงตอนที่พ่อแม่เลิกกันเขาก็3 ขวบกว่าๆเริ่มรู้เริ่มอะไรเขาก็จะมีอาการของเด็กๆนะคะแต่ปัจจุบันนี้เขาเริ่มอยู่ตัวและสดใสขึ้นนะสดใสขึ้นเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกๆคำถาม ขอบคุณเนาะที่ให้คอนเทนต์มาพูดคุยนะถึงแม้จะเจ็บจี๊ดเนาะในใจจากการห่วงใยกับการตัดสินใจยายจ๋าอาจจะตัดสินใจผิดๆนะคะในสายตาพี่น้องแต่บางอย่างเราควบคุมไม่ได้จริงๆพี่น้องคะ เนาะ เอาจริงนะควบคุมไม่ได้ นะ บางทีเจ็บจุกหันใจลึกขึ้นไปแป๊บในหัวใจยิ่งเรื่องของลูกหลานนี่บอกเลยว่าโอ้โห เนาะ หัวอกคนเป็นแม่ทุกคนย่อมรู้ นะคะ หัวอกคนเป็นยายทุกคนย่อมรู้นะคะความรู้สึก ยิ่งถ้า สิ่งที่เราเห็นแล้วมันมีอะไรที่มันไม่ถูกต้องแต่เราพูดออกไปแล้วลูกไม่ฟัง มันยิ่งเจ็บปวดนะคะพี่น้องคะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเคลียร์นะคะเคลียร์คำถาม2คำถามนี้นะคะมันมีเหตุผลอยู่ในตัวของมัน เพราะชีวิตของหลาน นะมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของยายจ๋านะคะพี่น้องคะ เนาะ ก็ขอให้วันนี้เรายังเข้าใจ เนาะฝ่ายนู้นเขาก็ยังเข้าใจแล้วช่วยกันเลี้ยงดูไปจนโตอันนี้คือหัวใจสำคัญมากกว่านะคะไม่โยนความผิดให้ใครทั้งสองฝ่ายเนาะ ชีวิตเราเราก็ยังเลิกลากับพ่อของลูกนะคะก้าวมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะเลิกกับผัวมาก่อนนะคำว่าเลิกสามีนะถ้าหมดรักกันแล้วอยู่กันไม่มีความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าชีวิตไม่มีลูกน้อยเข้ามาด้วยนะ <laughs> เอาจริง แต่ถึงแม้จะมีลูกน้อย ถ้าอยู่แล้วเหมือนตกนรกอยู่แล้วยิ่งทะเลาะกันทำให้เด็กเห็นสภาพยิ่งเป็นเรื่องกดดัน เลือกที่จะก้าวมาเข้มแข็งแบบนี้และเดินเข้ามาช่วยเหลือกันแบบนี้ย่อมดีกว่า นะคะอันนี้คือความคิดของยายจ๋าเนาะและหนึ่งสิ่งที่ยายจ๋าเห็นนะคะ ลูกสาวยายจ๋าเขาก็ต้องลุกขึ้นสู้ชีวิตให้ยายจ๋าเห็นเพราะเมื่อก่อนนี้เขามีแฟนมีแม่สปอย ดูแลมีแฟนเที่ยวสนุกก็ไม่มีงานทำ พอเขาคิดจะก้าวเลิกเขาก็เข้มแข็งที่จะลุกขึ้นมาทำงานเพื่อรับผิดชอบตัวเขาและลูก เราเป็นเพียงแค่ หลักคอยช่วยเหลือเท่านั้นไม่ได้เป็นเสาหลักที่จะให้เขามานอนพักพิงแบบที่ไม่ต้องทำอะไรนั่นคือ ไม่ใช่นิสัยของยายจ๋านะคะในเมื่อเขาเลือกที่จะเลิกยายจ๋าพูดอย่างนี้เลยเธอต้องเข้มแข็งและเธอต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเองยายจ๋าย้ำเสมอกับลูกว่าถ้าเธอทำงานตั้งแต่แรกฟังแม่ ทำตามสเต็ป มีลูกหลังทำงานสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดอันนี้คือเราพูดครั้งเดียวครั้ง แล้วอีกแล้วก็จะไม่พูดอีกเหตุผลหนึ่งเพราะมันผ่านมาแล้วอะไรที่ผ่านมาแล้วมันก็แก้ไม่ได้นะคะเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังย้อนหลังในความรู้สึกทุกครั้งที่ลูกเจ็บทุกครั้งที่ลูกมีปัญหาทุกครั้งที่ลูกทำอะไรที่มองแล้วผิด เดินออกอีกเส้นทางโดยที่ผิดแต่เราขวางไม่ได้หรือเราแก้ไม่ได้เนี่ยหัวอกของเราเนี่ยมันแสนทรมานนะคะพี่น้องขา รวมทั้งป๊าป๊าด้วยเนาะ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไปลงอยู่ที่ตัวเล็ก เราเข้าใจนะคะเด็กๆเวลานานเจอกันนะลูกสาวน้ำตาไหลกอดลูกแน่นวันนั้นเขาไปรับลูก พอช่วงรอบนี้ไปนานเนาะเกือบ2 เดือนมั้งไม่ได้เจอกันปกติเขาก็จะมาเดือนละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่รู้ไหมในใจหนูบอกว่าไง กลัวลูกจำไม่ได้ <laughs> พอเปิดประตูวิ่งมากอดเลยไอ้หมูอะ <laughs> วิ่งมากอดเลยเห็นยายเขาก็โอเคนะคะเนาะแล้วยายจ๋ามองว่าหลาน3 ขวบเขายัง เขาเรียกว่า อะไรอะ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาช้าเนาะพฤติกรรมช้าเนาะก็คุยกับลูกเขยวันนี้ก็อุ่นใจก็ช่วยๆกันนะคะลูกชายต้องบอกงี้ย้ำอยู่นั่นลูกเขยลูกเขย <laughs> เนาะ ไม่โทษใครนะคะอาจจะเป็นความผิดยายจ๋าก็ได้ตั้งแต่แรกนะความผิดที่เราหรือเปล่ามันก็ไม่รู้เช่นกันเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังไม่เครียดนะคะแล้วก็ไม่โกรธด้วยกับคำถามทุกๆคำถามนะคะชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปบางอย่างเราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องพยุงหัวใจเราให้เข้มแข็งและรอนะรอจริงๆนะคะรอดูรอช่วยรอพยุงอันนี้คือจุดที่ยายจ๋าเป็นกับลูกสาวนะคะแล้วก็ปู่นี่ก็โอเค การพูดคุยกับพี่น้องตอนนี้ก็คือเคลียร์นะคะ วางแผนกันน้องสาวเดือนสิงหาอาทิตย์ที่2แล้วยังไงเขาจะไป holiday อันนั้นก็คือสามีอยู่บ้านแล้วเนาะสามีจะทำงานอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า1อาทิตย์คืออาทิตย์ของต้นเดือนสิงหาแล้วเขาก็ได้อยู่บ้านอาทิตย์นี้พรุ่งนี้ยายจ๋าไปทำงานนะคะ ไปทำงานก็จะมีน้องสาวคนเล็กนะเข้ามานะเฝ้าพ่อพาพ่อไปหาหมอเลยพรุ่งนี้แล้วเขาก็เตรียมกระเป๋าไว้เลยนะ คือทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเตรียมกระเป๋าไว้เลย ว่าไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความรู้สึกของลูกๆคือถ้าอยู่กับหมอเราก็เข้าไปอยู่ด้วยตลอดเวลาไม่ได้แต่จริงๆอยู่กับหมอถ้าไม่ได้ให้เลือดหรือให้น้ำเกลือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเช่นกันเพียงแค่นอนเฉยๆในความรู้สึกนะคะเพียงแค่นอนเฉยๆ แล้วทีเนี้ยปู่เลือกที่จะมาอยู่บ้านนะวันนี้เป็นวันที่27นะแต่ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนาะถือว่าวันนี้ปู่ดีขึ้นคืออาการไม่หนักเหมือนเมื่อวานถึงแม้จะไข้ขึ้นก็ลงๆขึ้นวัดทุกชั่วโมง นะคะเนาะมันก็เป็น ยายจ๋าเริ่มจะเข้มแข็งและเริ่มจะชินขึ้นนะคะการบังคับอาหารนี่บอกเลยทำไม่ได้วันนี้ นะน้องสาวคนเล็กบอกว่าเนี่ยฉันซื้อปั๊บคืออาหารร้าน เขาเรียกว่าอาหาร คนแก่มาจากร้านขายยาเธอต้องให้กินเช้าเที่ยงเย็นนะ3เวลาทีนี้ป้าบอกไม่อร่อย พ่อบอกไม่อร่อยนะคะตัวเองยังบังคับไม่ได้เลยเมื่อกลางวันยายจ๋าก็ถามว่านี่เธอเที่ยงแล้วนะเธอเอานี่ไปให้ป้าดิ เขาไม่กินเราจะให้ทำยังไงแล้วเธอสั่งฉันแล้วว่าต้องมุดอ่ะคือต้องทำอ่ะต้องให้กินอ่ะบังคับให้กินก่อนกินยาเธอก็เลยพูดอย่างนี้เขาก็ขำ ก็แกไม่กินอ่ะยัดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะแล้วทีนี้เรามามองว่า ก็คุยแบบขำๆวันนี้ก็รีแลกซ์ขึ้นก็คือการได้เดินเข้ามาเขามองเราใส่ใจพ่อเขาเนาะเต็มที่เขาก็รีแลกซ์ขึ้นก็ไม่กล้าที่จะมาสั่งอะไรเรามากมายนะเนาะต่างคนก็เดินเข้าหากัน ยายจ๋ายุ่งกับเด็กๆเด็กเสียงดังยายจ๋าก็บอกโอเคเธออยู่กับป๊านะถ้า ต้องการอะไรก็เรียกแล้วกันฉันอยู่ข้างล่างทีนี้ตอนบ่ายโมงวันนี้นะคะเขาก็ บอกฉันจะอาบน้ำให้พ่อเนาะเราก็ไปช่วยกันข้างบนพักหนึ่งก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันแต่เขาคล่องเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลคนแก่ตามบ้านอยู่แล้วนะคะเขาซื้ออุปกรณ์อันนั้นอันนี้มา <laughs> เดี๋ยวก็จะมาบินเบิกร่วมกันนะคะพี่น้องคะเพราะว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งคือครอบครัวแต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาเนาะเมื่อกี้สามีก็บอกว่าน้องไปซื้อของซื้ออะไรของใช้เกี่ยวกับคนป่วย ทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรไม่รู้เต็มห้องเลยอ่ะยายจ๋ายังถามเลยนะเมื่อเช้าว่าเธอจะย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอมานอนเฝ้าปู่เหรอเฮ้ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยแซวๆนะเขาก็หัวเราะเนาะ ทีนี้เขาก็เอาบิลมารวมกันนะคะยายจ๋าก็เลยพูดกับสามีทำไปเถอะเงินน่ะพ่ออ่ะยังมีอยู่ จะเก็บไว้ให้มาแบ่งกันทำไม เราไม่จำเป็นต้องจกกระเป๋า เงินกองกลางของเขานั่นแหละมาจ่ายให้เขาทำให้เขามีความสุขให้เต็มที่นะคะในสิ่งที่เข้ามาโอเคน้องเป็นคนรู้ว่าต้องใช้อะไรเขาเป็นคนจัดการเพราะเขาดูแลคนแก่ตามบ้านเขาจะรู้ว่าสิ่งไหนควรมีในตอนนี้นะคะแม้กระทั่งห้องน้ำเก้าอี้ ในห้องนอนเนาะเพราะวันนั้น ตอน2วันแรกที่ยายจ๋าบอกว่าตื่นมาก่อนที่จะไปเที่ยว ถังฉี่คว่ำมันเป็นถังน้ำธรรมดาที่ยายจ๋าเอาไปให้ฉี่เป็นถังใหญ่นิดนึงนะคะคว่ำแล้วก็ที่นอนคือเปื้อนไปหมดนะก็เป็นงานใหญ่เขาก็ไปหาเก้าอี้ นั่งฉี่มาให้เนาะ เราก็จะมีอุปกรณ์ทีนี้ บิลทุกอย่างเขาก็จะมารวมกัน สามีบอกว่าโอเคเราก็ช่วยกันจ่ายเขาก็พูดอย่างนี้ยายจ๋าก็เลยให้ไอเดียว่าทำไมเราต้องช่วยกันจ่ายในเมื่อเงินปู่กองกลางเงินของเขาเนี่ยมันมีของเขาอยู่แล้วเงินนี้น้องคนรองแล้วก็ตัวเขาสามียายจ๋าเนี่ยเป็นคนดูแลนะคะ แล้วน้อง บัตรจะอยู่กับน้องคนรองไอ้คนเล็กเนี่ย ก็ด้วยก็คือ3คนเนี่ยเห็นในบัญชีแต่บัตรจะอยู่กับคนรอง ก็เอาตัวนั้นแหละเข้ามาเขาก็บอกจริง นะอย่าคิดห่วงไว้เพื่อมีปัญหาหลังพ่อไม่อยู่ยายจ๋าพูดอย่างนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดนะคะพี่น้องขาเพราะอย่าลืมว่าทุกสัดส่วนนะเงินสดอยู่ในบัญชีเนี่ยสมมติเนาะชีวิตถ้าเป็นอะไรไปนี่หลวงบล็อกทันทีนะคะเขาไม่ได้มีมากมายเนาะ หลวงบล็อกทันทีเสร็จแล้วหักภาษีถึงจะมาแบ่งให้ลูก4คนได้นะเขามีกัน4คนนะคะสมบัติไม่มีอะไรแล้วนะคะปู่เนาะ <laughs> เขาก็บอกจริงนะมันเป็นความคิดที่ ลูกๆก็ไม่เดือดร้อนนะคะเงินของเขา ถ้าคิดจะรักษาเขาก็เอาของเขานั่นแหละออกมาถูกไหมเพื่อที่จะปรนเปรอในนาทีสุดท้ายในชีวิตเขาไม่รู้จะยืดยาวไปถึงไหนทำให้เขามีความสุขในส่วนนั้นไม่ต้องมากังวลและไม่ต้องมาเสียดายส่วนนั้นที่จะมายุ่งยาก แบ่งปันกันนะคะแบ่งปันกันให้มันยุ่งยาก <laughs> นี่คือไอเดียสะใภ้ไทยนะไม่รู้สมองมันปี๊ดไปเร็วไปป่ะ <laughs> สามีก็โอเคแล้วการที่เห็นสามีพูดคุยกับน้องๆไม่ว่าเรื่องการวางแผนเนี่ยอาทิตย์นี้ฉันไม่อยู่นะอาทิตย์หน้าเนี่ยพวกเธอต้อง standby เพราะ1อาทิตย์สิงหาเมียฉันก็ไม่อยู่ นะฉันก็ต้องทำงานและหลังจาก2อาทิตย์ฉันอยู่บ้านบางวันฉันก็ต้องพาลูกและหลานยาดาอยู่ที่นี่เขาต้องรับผิดชอบไปเที่ยวไปนั่นไปนี่1วันแต่อาจจะไม่ไปนอนนะ เราก็ต้องมาช่วยกันนะนี่คือ ความรู้สึกเราที่เห็นว่าสามีกล้าพูดและวางแผนสั่งน้องได้นี่เฮ้ยนะ <laughs> แล้วก็คำพูดที่เราพูดปล่อยเข้าไปเนี่ยในความรู้สึกของเขาเนี่ยว่าเราพูดถูกแล้วเขาก็เอาไป เป็นไอเดียพูดกับน้องไม่ได้เอ่ยว่าเมียฉันเป็นไอเดียของเมียฉันนะไม่ได้เอ่ยว่าไอเดียเมียฉันสั่งนะทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะเราก็เลยรู้สึกดีว่าการถ้า เราคุยกันได้การดูแลคนแก่นะ ตัวเราก็หายห่วงเพราะอะไรรู้ไหมตัวยายจ๋าเนี่ยวันที่2ต้องเดินทางถามว่าห่วงไหมห่วงแค่ลูกเราก็ห่วงแล้วหลาน ยังนึกมองอยู่แล้วว่าเป็นภาระของสามีแน่นอนสามีประกันที่เดือนสิงหาเราไม่อยู่อย่างน้อยสามีก็ดูแลยาดายาม ลูกสาวไปทำงานใช่ไหมเรื่องเหล่านี้เราเนี่ยเป็นแม่เรามองแล้วเราวางแผนตลอดเหมือนกับโรงเรียนปิดนั่นนี่เนี่ยกับลูกเนี่ยคุยก่อนแต่พอถึงเวลาลูกเนี่ยชอบวิ่งออกนอกเขต โดยที่ลืมคำพูด หรือไม่เคยมาปรึกษาแม่ก่อนว่าจะทำอะไรยังไงอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ยังขวางกันกับ ยายจ๋าและลูกเนาะแต่สำหรับสามีเนี่ยพอเราพูดป้อนเข้าไปเนี่ยเขา มีซิกแพคกลับมากับเราเนี่ยเขาก็ฟังเฉยๆแต่เขาไปพูดกับน้องที่เราได้ยินเราก็อุ่นใจขึ้นนะคะพี่น้องคะ ในเมื่อพ่อก็เป็นของทุกๆคนถ้ายายจ๋าอยู่บอกตรงว่ายายจ๋าคงไม่มีคำเหล่านี้ที่จะมา อะไรล่ำไรผลักดันเขามากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายืนอยู่ตรงนี้เราช่วยสามีได้ถูกไหม แต่ทีเนี้ยเราคิดกังวลทำยังไงอะไรสามีจะอยู่ยังไงถ้าเราไม่อยู่ นะไปเมืองไทยเนาะ1 เดือนนี้ก็นานนะ เนาะ <chuckles> ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้ายายจ๋าว่าคุยหรือพูดผิดหรือมีคำแนะนำตรงไหนเนาะสำหรับดูแลคนแก่เนี่ยเห็นพี่ๆหลายๆคนมีสามีอายุมากและป่วยตอนนี้กำลังหงุดหงิดกำลังยากนะคะกำลังไม่สบายแล้วไม่ยอมกินอะไรเนี่ยโหบอกเลยว่านี่เป็นพ่อนะเขายังมีน้องเขามีน้องมีลูกมาช่วยประคับประคองยายจ๋ายังรู้สึกว่าห่วงและสงสารเนาะแล้วก็รู้สึก จี๊ดๆอยู่ในหัวใจนะคะถ้าเป็นสามีของเรา 100% เราคนเดียวดูแลเนี่ยโหคุณคือคนเก่งมากๆเนาะคุณคือคนเก่งมากๆนะคะ ยายจ๋าจับสามีจับปู่อาบน้ำกับสามีครั้งหนึ่งเขาเป็นผู้ชายก็โอเควันนี้ช่วยน้องสาวถึงเขาตัวเล็กแต่เขาก็เก่งมากเนาะเพราะเขารู้วิธีสามียังแข็งๆเก่งๆเลยเพราะไม่เคยดูแลใครนะคะแต่วันนี้อาบน้ำ กับน้องสาว เขาเป็นคนดูแลคนแก่เขาคล่องแคล่วเขารู้จักเทคนิคการวางกันนั่นกันนี่ดูง่ายดูคล่องไปหมดอ่ะยายจ๋าเก๊กกักนะ <chuckles> แต่ก็เป็นผู้ช่วยผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็มาตอบคำถามแล้วก็เล่าสู่กับฟังกับชีวิตที่ผ่านมากับปัญหาไม่ว่าเรื่องปู่กำลังป่วยในตอนนี้นะคะมันต้องมีทางออกเสมอเนาะเราต้องทำใจนะคะไม่ว่าเรื่องลูกๆหลานๆเนาะสิ่งไหนที่แก้ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางพี่น้องคะเราควบคุมอะไรไม่ได้แต่วันนี้เราก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดในแบบของเรามันอาจจะผิดในสายตาคนอื่น แต่เราจะทำให้ถูกใจคนอื่นทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งลูกของเราที่เราเลี้ยงมาเลือดของเราแท้ๆมันยังไม่ได้ดังใจเราเลยพี่น้องคะ ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเนาะ ชีวิตมันต้องเดินหน้านะคะ คนอยู่ก็ต้องเข้มแข็งเนาะคนป่วยก็ต้องรักษานะคะหัวใจเรายิ่งสำคัญเนาะ ต้องยืนหยัดอยู่ได้ยายจ๋าเข้าใจนะคะการเข้ามาทำ YouTube มันจะมีคำถามมากมายเข้ามาเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะยายจ๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะก็คิดแค่ว่าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราได้มาพูดคุยกันเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสู้ๆกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ